การสั่งซื้อของที่ Nu Skin นะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ nuskin.com นะครับ โอเค อันนี้เข้ามาทางมือถือนะครับ แล้วก็แตะขีด3ขีดนะครับ มุมบนซ้ายแล้วก็กด ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้นะครับ โอเค แล้วก็แตะขีด3ขีด แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ นะครับ รหัสผู้ใช้นะครับ ให้ใส่อีเมลตัวเองนะครับ อันนี้ใส่ให้ละ รหัสผ่านนะครับ ก็ใส่ให้ตรงนะครับ โอเค แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ครับ โอเค พอเข้ามาปุ๊บนะครับ จะเข้าขึ้นชื่อเรา รหัสเรา รหัสสมาชิกนะครับที่ขึ้นนะครับ แล้วก็มาเลือกสินค้าที่เราต้องสั่งซื้อนะครับ อันนี้จะสั่งซื้อ G3 ให้นะครับ ก็เลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ เราก็เลือกกลุ่มประเภทผลิตภัณฑ์ นะครับ เราก็เลือก G3 จริงๆจะเลือกค้นหาข้างบนก็ได้นะครับ อย่างเช่นแตะตรงข้างบนจะมีค้นหาแล้วก็พิมพ์ชื่อที่เราจะ สินค้าที่เราสนใจนะครับ อันนี้ขออนุญาตปิดนะครับ มันก็จะมี G3 แบบ2ขวด 4ขวด 20 แถม 1 นะครับ แล้วก็มีแก้วขาย นะครับ แล้วก็ เลือกแบบ 2 ขวด นี่เรื่องนะครับ 2 ขวด นะครับ แล้วก็ลงดูสินค้าในตะกร้านะครับ แล้วถ้าเราต้องการใส่สินค้าเพิ่มเราก็สามารถกด search หา แล้วก็พิมพ์ข้อสินค้าที่เราต้องการนะครับ โอเค อันนี้ไม่ได้ใส่นะครับ โอเค แล้วก็เลือกนะครับ ถ้าสมมุติถ้าเรามีคะแนน Enjoy ก็คือคะแนนส่วนลดที่เราได้จากการช้อปปิ้งซื้อสินค้าทุกๆ 1,600 บาท จะได้กลับมา 5% ถึง 10% นะครับ ในกรณีนี้ไม่มีคะแนน Enjoy นะครับ เห็นไหมครับ โบนัส Enjoy คะแนนเป็น0นะครับ เราก็เริ่ม ถ้าสมมติถ้ามีคะแนน Enjoy ก็ติ๊กถูกในใช้คะแนน Enjoy เราก็เลือกจำนวนเงินนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยไอมีคลิปสำหรับเลือกของกรณี Enjoy เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราเลือกดำเนินการต่อครับ พอดำเนินการต่อเสร็จปุ๊บนะครับ โอเค ไปที่รายละเอียดการจัดส่งครับ เราจะเพิ่มที่อยู่ผู้จัดส่งคนอื่นก็ได้นะครับ อันนี้คือของไอไม่เพิ่มนะครับ ไอก็ยืนยันตามนี้นะครับ หรือว่าถ้าเราจะรับที่ศูนย์ มันก็จะมีศูนย์ให้เลือกแล้วว่าเราจะรับที่ไหน นะครับโอเคแล้วก็ที่กรุงเทพก็จะมีที่ศูนย์จามจุรีสแควร์นะครับโอเค อันนี้ให้ส่งตามที่ปกติ เราก็เลือกการชำระเงินนะครับ เลือกเป็นว่า Visa Master mPOS อะไรเงี้ย ส่วนใหญ่จะเลือก Visa กับ Master มากกว่านะครับชำระบัตรเครดิตจะง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็ยืนยันเราก็ใส่เลขที่บัตรนะครับ ชื่อเจ้าของบัตรหมายเลขบัตรนะครับวันเดือนที่หมดอายุนะครับ แล้วก็ปีที่หมดอายุนะครับ เราไม่ต้องติ๊ก save ตัว credit card ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่าจะ save หรือไม่ save ก็ได้ นะครับ พอเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็มาเลือกยืนยันการสั่งซื้อของฉัน นะครับ แค่นี้บริษัทมันก็จะเข้าลิงก์ในการไปลิงก์ไปที่บัตรเครดิตนะครับแล้วเขาก็จะส่ง OTP มาที่เรา พอส่ง OTP แล้วก็ยืนยันเลข OTP 6 หลักนะครับ แล้วก็ confirm นะครับ เสร็จปุ๊บบริษัทหน้ามันจะลิงก์มาที่การสั่งซื้อที่สำเร็จ ถ้าสั่งซื้อสำเร็จนะครับ มันจะขึ้นหน้า sale order ให้นะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ